เราจะทำให้ปาร์ตี้สนุกขึ้นยังไงนะ ใช่แล้ว งั้นเรามาเล่นเกม Among Us กับเพื่อนๆกันดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่ Among Us Party ของเรา ที่นี่เรามีกฎของเราเองด้วยนะ กฎข้อสำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องสนุก ว้าว พวกเราชอบมันจังเลย ไอเดียของนายก็เจ๋งเหมือนกันนะ เยี่ยมเลย ทุกคนเรามาสนุกกันเลย แต่นั่นยังไม่หมดนะ ถึงเวลาที่เราต้องมาเปลี่ยนชุดกันแล้ว พวกนายอยากเลือกสีอะไรกันเหรอ ฉันขอสีแดงได้ไหม ฉันชอบสีแดงสุดๆเลย ฉันเลือกสีนี้ตลอดแหละ ว้าว นายทำแบบนั้นได้ไงอะเรียบร้อย นั่นดีขึ้นเยอะเลย ดูเหมือนว่าจูเลียจะหิวมากๆเลยล่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องเลือกหมวกของตัวเองแล้ว อยากรู้จังว่าพวกเขาได้อะไรกันบ้าง เจสเลือกช้าไปหน่อย งั้นเขาเลยได้เปลือกกล้วยไปแทน น่ารักสุดๆเลย ทุกคนรอที่จะเริ่มไม่ไหวแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นนะ 1 2 3 อุ๊ปส์ฉันลืมนับตัวเองไปอะแล้วตอนนี้เรามีกันกี่คนแล้วนะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีผู้เล่นไม่พอนะ พวกเราคงต้องรอก่อนแล้วล่ะ เป็นแบบนี้ตลอดเลยอะอะไรนะ ยังไม่มีใครเข้ามาอีกเหรอ โอ้ นั่นไง เขามาแล้ว มาเล่นกันเลยหวัดดี ไม่อะฉันไม่ชอบห้องนี้สักเท่าไหร่ โอ้ โถ่เอ้ย2 ชั่วโมงหลังจากนั้นชัยโย สุดท้ายก็มีคนเข้ามาสักที อะไรอ่ะ นี่พวกนายยังอยู่นี่อีกเหรอ โอ้ไม่นะ เขามีชุดแพงมากเลยล่ะเราคิดว่าเขาเป็นใครกันนะ งั้นเรามาเล่นด้วยกันดีกว่าครับ สุดท้ายเกมก็เริ่มขึ้นแล้ว และตอนนี้คุณริชเขาก็เรียกประชุมแล้วด้วย ถึงเวลาจัดการ impostor แล้ว พวกเรารู้แล้วว่าเป็นใคร นายหลอกพวกเราไม่ได้หรอก โอ้ทำไมพวกนายทุกคนมองมาที่ฉันแบบนั้นล่ะ นายน่าจะแต่งตัวให้มันธรรมดาธรรมดาหน่อยนะ งั้นเรามาโหวตกันเลย ไม่ ใช่ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเงินจะซื้อได้นะ ใครจะไปคิดหรอว่าจูเลียกับแอนโทนีเขาจะสงสัยกันและกัน หนึ่งในพวกเขาจะเป็น impostor หรอ โอ้ไม่นะ เร็วเข้า ทางนี้ ฆาตกรอยู่ทางนี้ ฉันจะโดนฆ่าแล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันไม่ปล่อยนายไปง่ายๆหรอก ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกงั้นมาสู้กันเลย โอ้ ไม่ เธอก็ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม ตรงนี้ ฉันเจอคนตายตรงนี้ โอ้ไม่นะ มีคนตามฉันมา ฉันต้องไปกดปุ่มนั้นให้ทันเวลา ตามสบายเลย ไม่มีอะไรช่วยนายได้หรอก เรียกประชุมด่วน เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าใครในพวกเราเป็น impostor คนนั้นคือนิกอะไรนะ จริงปะเนี่ย ไม่ ฉันไม่เห็นรู้เลยว่านายพูดเรื่องอะไรอะแอนโทนีทำไมนายสงสัยนิกอะฉันมีหลักฐาน ตอนนี้ฉันจะบอกทุกอย่างให้พวกนายฟังเอง ตอนแรกเขาเป็นคนฆ่าคริส จากนั้นเขาก็เดินตามฉันมา เพราะว่าฉันเห็นเขาทำ แถมเขายังตามดูเจสอีกด้วย ส่วนเจสก็ตามดูจอช ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่ impostor ถึงเป็นนิก ไม่ใช่ฉันแน่นอน บางทีแอนโทนีนั่นแหละที่เป็น impostor เราว่าต้องเป็นแอนโทนีแน่เลย งั้นพวกเราขอขับไล่นาย โอ้ นี่อะไรอ่ะ โจทย์ใหม่เหรอ แหม งั้นผมต้องไปยกน้ำก่อนแล้วล่ะ น้ำมันหมดอ่ะ โอ้ นี่มันหนักจังเลย นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม แต่ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ทำโจทย์อ่ะ งั้นนายลองยกให้มันสูงขึ้นหน่อยดิ อีกนิดนึง ใช่แบบนั้นแหละ ตอนนี้ฉันก็ดื่มน้ำได้สักที ขอบคุณนะ ยินดีสุดๆเลย แต่น่าเสียดาย ฉันต้องฆ่านายซะ ฉันนี่แหละคนทรยศ ฮ่าฮ่า เจ้าตัวป่วนนิกกำลังก่อเรื่องในเกมนี้ เขาทำไฟดับ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องไปรวมตัวกันแล้วล่ะ สารภาพมา เป็นนายใช่ไหม ปิดไฟฉายของเธอก่อนได้ไหม นี่ไฟมันก็มาแล้วนะ จูเลีย หรือว่ามันจะเป็นเธอ ฉันกินไอศกรีมอยู่ตลอดเวลาเลย เธอไม่เห็นหรือไง ฉันคิดว่าคนทรยศต้องเป็นนิกแน่นอน จริงๆ แล้วฉันจูบอยู่กับเจสตอนที่ไฟมันดับอะแล้วนายล่ะทำอะไร จริงๆ แล้วฉันนี่แหละที่จูบเจส พวกนั่นนายพูดถึงอะไรกันเหรอ ฉันกำลังถ่ายเซลฟี่อยู่อะคุณหมายถึงพวกเราจูบกันเหรอ พวกเราเนี่ยนะ อิวน่าขยะแขยงสุดๆ โอ้ ดูสิ นิกกำลังซ้อมที่จะทำตัวป่วนอยู่อะเตรียมพร้อม ปัง เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเขาไม่ตายอะโอ้ไม่นะ เขาตัวสูงจังเลย เขาแข็งแรงกว่าผมด้วย เอานี่ไปเลย ดูเหมือนว่าคนทรยศจะออกจากเกมไปแล้วล่ะ สุดท้ายผมก็ได้กินพิซซ่าสักที แล้วนี่มันใครกันอีกเนี่ย โอ้ ฉันได้โจทย์ใหม่ด้วยแหละอ๋อฉันต้องจ่ายอีกแล้วเหรอเนี่ย เรื่องง่ายๆ อุ๊ปส์ มันไม่เห็นจะ work อย่างที่ฉันคิดไว้เลย คุณรูดมาเร็วเกินไปครับ ลองอีกครั้งสิครับ ได้เลย ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ มันช้ามากจริงๆ โหย มันไม่ work อีกแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมทำเอง นี่เขาทำกันแบบนี้ ใช่ ดูเหมือนว่านายจะเก่งเรื่องนี้นะ ขอบคุณมากเลย โอ้ ยังมีพิซซ่าเหลืออยู่เลย นิก ดูสิหัวนายปูดด้วยอ่ะ แล้วเธอจะไปไหนอ่ะ โอ้ มันเจ็บจังเลย เจสมาที่ห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อจะดูว่ามีใครทำตัวน่าสงสัยหรือเปล่า แหมแหมงั้นเรามาดูกันเลย เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะนั่นมันจอชกับจูเลียเหรอ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจูบกันอยู่นะ ไม่มีทาง จอชเป็นแฟนฉันนะ เขากล้าดียังไง ฉันต้องไปดูหน่อยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยจอช นี่สำหรับนาย นี่มันเพื่ออะไรเหรอ เรากำลังทำโจทย์การดื่มน้ำกันอยู่อะจูเลีย บอกเธอหน่อยสิ ฉันก็แค่ทำตามที่โจทย์มันบอกอะฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ โอ้ ดูเหมือนว่าฉันจะคิดมากไปเองแหละ ฉันคิดว่าฉันไปดีกว่า นายโอเคหรือเปล่า ผมโอเค ไม่ต้องเป็นห่วง มันก็แค่โจทย์อะโอ้ มันเจ็บจังเลย อะไรนะ เอาอีกแล้วเหรอ นี่พวกเขาจูบกันจริงๆเหรอ พวกเขาจะแกล้งฉันใช่ไหม ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันบอกนายแล้วไง จอช นายโดนแน่เรื่องนี้ นี่ เอาไปเลย พวกเรากำลังทำโจทย์กับสายไฟนี่กันอยู่นะ โอ้ นี่มันเจ็บจังเลยอะ นี่มันก็แค่โจทย์น่ะ แต่ว่าฉันเห็นทุกอย่างเลยนะ นายโกหกฉัน ฉันทนเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว จูเลีย อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันต้องไปคุยกับเธอสักหน่อย เอาอีกแล้ว ฉันต้องทำมันเองอีกแล้วสิเนี่ย ฉันแค่ต้องใจเย็นๆลงก่อน ฉันเพิ่งดูไปเอง ตอนนี้พักจากจอแป๊บหนึ่งดีกว่า ว้าว เราว่าความหึงหวงของเจสทำให้พลาดหลักฐานสำคัญของฆาตกร ดูเหมือนว่าเจสกับจอชยังคงทะเลาะกันอยู่ อย่างน้อยพวกนายก็ช่วยเงียบๆกันหน่อยได้ไหมตอนที่ประชุมกันน่ะ นิกนี่แหละ เขาคือ impostor มันคือนิก จอช ฉันไปละ เจส เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย แล้วพวกนายจะไปไหนกันน่ะ เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เธอจะมาเปิดเผยเรื่องของฉันใช่ไหม ฉันจะโทรเรียกบริษัทกำจัดผี สวัสดีครับ ผมต้องการความช่วยเหลือหน่อย แถวนี้มีผีครับ ตรงนี้ครับ นี่ไงเธอ เอาเธอออกไปเลยนะ เร็วๆเข้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมจัดการโจทย์นี้เรียบร้อยแล้วครับ เจ๋งไปเลย ขอบคุณมากนะครับ คุณช่วยผมได้เยอะจริงๆ ใช่ เขาทำให้ฉันอารมณ์เสียอีกแล้ว ไม่เห็นจะแปลกใจเลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรอะกระดูกเหรอ จอชตายแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย น่าสงสารจริงๆ จอช ไม่ มันเป็นไปได้ยังไงอะเฮ้ย เจส เกิดอะไรขึ้นเหรอ ผมอยู่นี่ไง ผมสบายดี คุณร้องไห้ทำไมอะเดี๋ยวก่อนแล้วนายยังไม่ตายเหรอ คุณก็เห็นแล้วนี่ไง แล้วกระดูกนั่นมันของใครอะโอ้ ดูน้องหมาน้อยนี่สิ แหม ถ้านายยังไม่ตาย งั้นฉันก็ยังไม่ให้อภัยนายหรอก เจส คุณจะทำแบบนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ยอยากกินน้ำอัดลมจังเลยอะแต่ผมไม่ได้รับอนุญาตให้ทำโจทย์อะงั้นผมต้องไปขอให้เจสมาช่วยเปิดตู้เย็นให้ผมแล้ว โอ้ นิก นั่นนายเหรอ นายจินตนาการออกไหม ฉันกับจอร์จทะเลาะกันอีกแล้วอะเอาอีกแล้วเหรอ ดูนี่นะ คุณช่วยเปิดตู้เย็นหน่อยได้ไหม ผมว่ารหัสมันน่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์คุณน่ะ งั้นตอนนี้ผมจดมันก่อนดีกว่า 9 3 1 อะไรต่อนะ มันไม่ work อะงั้นลอง 1 4 ตัวแล้วกัน มันเป็น password พื้นฐานน่ะ มันได้ไหมเยี่ยมเลย ผมบอกคุณแล้ว นี่น้ำอัดลมของนาย ขอบคุณนะ เจสให้อภัยผมเถอะนะ ไปคุยกันข้างนอกดีกว่า เฮ้ยพวก นายต้องการอะไรอีกเล่า ผมอยากถ่ายรูปเซลฟี่ชัยชนะกับพวกคุณน่ะ โอ้ สัญญาณ Wi-Fi ต้องไม่ดีแน่ๆเลย ผมทำมันไม่เป็นด้วยดิ สัญญาณหายไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะ จอร์จจัดการเรื่องนี้ได้ แป๊บนึงนะ ขอผมดูหน่อยสิ ใช่มัน work ตอนนี้เรามาถ่ายเซลฟี่กันได้ยังอ่ะ มาเลย ปั้ง อะไรนะ พวกเขาชนะแล้วเหรอ เป็นไปได้ไงอ่ะชโย เราทำได้ โอ้ไม่นะ ผมเกือบจะฆ่าพวกเขาได้แล้วเชียว ทำไมผมต้องมาเซลฟี่นี่ด้วยนะ เราทำโจทย์ทั้งหมดเสร็จแล้ว วู้ฮู้ ว้าว ปาร์ตี้นี้เจ๋งสุดๆเลย ตอนนี้เพื่อนๆก็มาเต้นกันได้แล้ว และสุดท้ายก็ไม่มีใครจับนิกได้ เจส ทำไมเธอกดปุ่มนั้นอีกแล้วอ่ะ เพื่อนๆ น้ำพันช์หมดแล้วอ่ะ ใช่ ปาร์ตี้นี้เจ๋งสุดๆเลย คุณอยากไปปาร์ตี้แบบนี้ไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน